ย้อนเข้าสู่ช่วง Mobile World Live Thailand ครับ ผมกำลังนั่งพูดคุยอยู่กับดรอุนจูคิมนะครับ ซึ่งเป็น ITU Director นะครับของ Regional Asia Pacific เรามาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากนั้นก็คือเรื่องของการกำหนดมาตรฐานในการประมูล ย่านความถี่ก็ดีนะครับ หรือการออกใบอนุญาต ซึ่งล้วนแล้วไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางกสทช เป็นผู้รับผิดชอบเท่านั้น แต่ว่าการมีมาตรฐานในระดับ ITU นั้นเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะให้ดรคิมเล่าให้เราฟังต่อเลยนะครับผม So we discussed earlier about ITU's role in
ผมได้ถามดรคิมนะครับถึงเรื่องบทบาทของ ITU ในการประมูลในประเทศไทย ซึ่งเราเข้าใจกันว่าคงจะมีส่วนในการให้คำแนะนำให้กับทางกสทช แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานร่วมกับกสทช นั้นเป็นยังไง ITU นั้นได้เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
Okay. ITU has a mandate.
ITU มีหน้าที่ทำงานร่วมกับสมาชิกของเรา ซึ่งก็จะเป็นระดับกระทรวงต่างๆ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จัดงานประมูล ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีนี้ กสทช ก็เป็นสมาชิกที่สำคัญของเรามากองค์กรหนึ่ง โดยเฉพาะในมิติของการเป็นผู้รับผิดชอบในการออกใบอนุญาต และต้องยอมรับว่าประเทศไทยค่อนข้างที่จะล่าช้าในการใช้ 3G ซึ่งในระยะแรกเนื่องจากประเทศไทยในแถบเดียวกัน มีการออกใบอนุญาตให้ใช้ 3G กันไปแล้ว แต่ประเทศไทยตอนนี้ได้กลับมาสู่ทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ถึงแม้จะล่าช้าในการประมูล 3G ก็ตาม แต่เพื่อให้เรามั่นใจว่าการประมูลดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง ITU ก็จะนำผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ และดูแลสิ่งที่กสทช ได้ทำไป โดยดูว่ากสทช ได้ทำอยู่บนมาตรฐานของ ITU หรือไม่ ซึ่งก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่ากสทช ประเทศไทยได้ทำการประมูลอยู่บนมาตรฐานของ ITU เป็นที่เรียบร้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุดว่าทำไมประเทศไทยจึงต้องทำการประมูล โดยกสทช เพราะเดิมทีประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ระบบสัมปทาน เพราะฉะนั้นเพื่อเปลี่ยนจากระบบสัมปทานมาเป็นการประมูล ทางกสทช จึงต้องลงมาทำหน้าที่เพื่อให้ย่านความถี่นี้ออกมาใช้งานได้ ซึ่งก็จะต้องทำงานกันในระยะยาว เพราะว่าในขณะเดียวกันการประมูลย่านความถี่ทั่วโลกในปัจจุบันจะมีการกำหนดย่านความถี่ ซึ่งก็มีการกำหนดว่าบางย่านความถี่จะต้องมีการประมูล แต่บางย่านความถี่ไม่ต้องประมูลซึ่งจะต้องมีความเข้าใจและมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามแต่ กสทช ปัจจุบันกำลังทำงานในเรื่องของการประมูลในรอบที่ 2 โดยเฉพาะในย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งตอนนี้ ITU ก็มีความจำเป็นจะต้องเข้ามาทำงานกับ กสทช ล่วงหน้าและต่อเนื่อง เราจึงจัดทีมพิเศษเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ITU และ กสทช เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญของเรานั้นอยู่ร่วมกับการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นก่อนการประมูล และระหว่างประมูลนั้นก็จะมีความจำเป็นที่เราจะต้องถามความคิดเห็นของประชาชน
Because we are
ผมถามต่อว่าเนื่องจากเราเริ่มต้นค่อนข้างล่าช้า และทางกสทช.นั้นจะสามารถตามประเทศอื่นๆได้ทันหรือไม่ครับดร.คิม
แน่นอนค่ะ เพราะดูจากตัวอย่างการประมูล 2,100 เมกะเฮิรตซ์หรือ 2.1 กิกะเฮิรตซ์สำหรับ 3G แล้ว สังเกตว่าย่านความถี่นั้นสามารถใช้ได้ทั้ง 3G และ 4G ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ภาคอุตสาหกรรมได้ลองทดลองใช้ 3G ไปสู่ 4G ซึ่งในอีกไม่นาน ประเทศไทยก็จะมีโอกาสได้ใช้ 4G อย่างเต็มรูปแบบซึ่งในการก้าวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ ประเทศอื่นๆ ก็กำลังก้าวไปในแบบเดียวกันค่ะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประมูลย่านความถี่เท่านั้นค่ะ แต่มันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในบริการอื่นๆ ที่จะออกมาควบคู่กับการประมูลในแต่ละครั้งไป เพราะฉะนั้นในการตอบคำถาม เรื่องที่กสทช.จะตามประเทศอื่นทันไหม ทันแน่นอนค่ะ
ผมถามด็อกเตอร์ว่าผมมักชอบคิดอยู่เสมอว่าเมื่อเราทำอะไรล่าช้านั้นก็น่าจะมีโอกาสให้กับบ้านเมืองเราอย่างน้อยนะครับเราจะได้เริ่มเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นจากประเทศอื่นๆนั้นว่าเขาผิดพลาดที่ไหนบ้างและสำหรับประเทศไทยนั้นมีจุดไหนที่ทำให้เราได้ประโยชน์จากการที่เรามาที่หลังและสิ่งนั้นมีประโยชน์มากแค่ไหนครับดร.คิม
ดิฉันคิดว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์แก่ผู้บริโภคในที่สุดนะคะ แต่เพราะว่าเราทำมาถูกทางแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการที่ทั่วถึง จะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่การแนะนำ จริงๆแล้วความเป็นผู้นำของการกำกับดูแล ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องผลักดัน และกระตุ้นอุตสาหกรรมโดยรวม เพื่อสร้างนวัตกรรม และบริการใหม่ๆ ที่สามารถหาซื้อได้ไม่แพงจนเกินไป ให้กับทุกๆคน ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงทุกๆคนเราก็จะต้องคำนึงถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วย และต้องให้บริการดังกล่าวนั้นทั่วถึงจริงๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายถึงการเชื่อมต่อเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องดูแลในเรื่องของคุณสมบัติของนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือบริการให้เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน รวมไปถึงราคาที่มีด้วย เพราะจะต้องเข้าใจว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนั้น ราคาที่ตั้งขึ้นมาอาจจะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเกินไปก็ได้เพราะฉะนั้นการคิดราคาแพ็กเกจตามระยะใกล้ไกลของคนที่ใช้บริการก็จะมีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ และก็อย่างที่เคยพูดไว้ ปัจจุบันสิ่งที่เราพูดกันไม่ใช่แค่การส่งเสียงอย่างเดียว แต่เป็นข้อมูลที่ใหญ่ และรวมไปถึงแพ็กเกจต่างๆ ที่ให้บริการแก่ประชาชน จะต้องมีความแตกต่าง และมีทางเลือกมากขึ้น เพื่อให้เข้าใจกับความต้องการของผู้ใช้บริการแต่ละคนที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองในหลายมิติและเมื่อการให้บริการที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องใส่ใจในเสียงของประชาชนเป็นหลัก ดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้ที่ประเทศเกาหลีจึงมีการหารือกันของบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแล เพื่อที่จะเน้นเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค ที่ประเทศไทยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย จึงยิ่งทำให้แน่ใจว่าประเทศไทยนั้น โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวกับการออกนโยบายต่างๆ จะสามารถเป็นผู้นำในอนาคตได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดรคิมมากนะครับที่มาให้รายละเอียดนะครับกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวพันกับท่านนะครับในชีวิตประจำวันของเขาที่ Mobile World Live Thailand และทางรายการ Cyber City แห่งนี้ต่อไปนะครับผม Thank you very much สวัสดีครับ
Thank you.